อย่างนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ
อ้าวมันก็หมายความว่าทำไมแต่งงานก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกและผัวน้อยเธอจะบังคับให้หยกแต่งงานก็ไม่ได้ด้วย
แม่ไม่เสียแรงที่จบมหาลัยลาดยาว
อ้าว เหน็บแนม
แล้วพี่หานจะวางแผนยังไงต่อ
คุณแม่คะคุณแม่
อะไรหรือจะลูก
คุณแม่ พี่พรณรงค์กลับมาแล้ว
งั้นเหรอ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่นะเพิ่งจะออกไปพักผ่อนต่างจังหวัดอีกสัก 2-3 วันเขาก็จะกลับมา ค่ะ นั่นใครอ๋อ พี่ชายค่ะ พี่หานค่ะรู้จักสิคะ นี่พี่ชิดพรค่ะ พี่หานเขาอยู่สำนักงานทนายความเป็นทนายความก็ต้องรู้ทางแก้พินัยกรรมของคุณพ่อได้นะสิให้เขาช่วยได้ไหม
จริงๆแล้วพินัยกรรมฉบับนี้ทำไว้ค่อนข้างสมบูรณ์มากแต่ไม่เป็นไร ผมเห็นว่าทางแก้ยังพอมีแต่เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันทำให้พินัยกรรมนี้เสียไปโดยฆ่ามันทั้ง